เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสมควร หอมชื่น อายุ เจ็ดสิบสาม ปี พร้อมหลานชาย คือนายกิตรวี เสริฐดิลก อายุ ยี่สิบแปด ปี ได้ร่วมกันเปิดร้านอาหารสไตล์ผสมผสาน อาหารไทย อีสาน พร้อมเครื่องดื่มและดนตรีสด ชื่อ ร้านครัวระเบียงนา ตั้งอยู่ภายในซอยนาจอมเทียน ห้า ตำบลนาจอมเทียน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยใช้แม่ครัวฝีมือดี ซึ่งเป็นกุ๊กของโรงแรมชื่อดัง นายสมควรหอมชื่น เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ได้ประกอบอาชีพร่มเตียง แต่ด้วยมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้น จึงต้องหักเหกลับมาใช้ที่ดินที่เป็นสมบัติตกทอด มาทำธุรกิจครอบครัว ถือเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สู้กับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ เดินทางเข้ามาเที่ยว จึงหันมาทำธุรกิจที่รองรับคนไทย และราคาเป็นกันเอง ด้านนายกิตรวี เสริฐดิลก หลานชาย เล่าอีกว่า ก่อนหน้านี้ตนเองได้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่ด้วยทั่วโลกที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างหนัก จึงได้ผันตัวมาร่วมทำธุรกิจครอบครัวกับตาและครอบครัว พร้อมทั้งฝากบอกให้ผู้ที่ประสบปัญหาเดียวกัน ขออย่าย่อท้อ และขอเป็นกำลังใจให้ต่อสู้กับสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ต่อไป
กิจครอบครัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นว่าขายอาหาร อีสาน นะฮะ ก็ทำ ขายอาหารอีสาน และวันนี้เป็นวันแรกที่ผมเปิดร้านอาหาร นะนี่เป็นพ่อ
คนเคยกินแต่หาตามร้านอาหารไม่ได้ อย่างเช่นหมึกต้มน้ำดำ ผัดเผ็ดปลาฉลาม หรือว่าฉู่ฉี่ปลาทูปลาทูรอดปลาทูทอดราดน้ำปลาเป็นต้นครับผม ก็คือจะเน้นเป็นอาหารพื้นบ้านที่ทุกคนเคยกินครับผม
ร้านจะเปิดช่วงกี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเราเปิดนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนครับผม
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้